ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าแบบลุยมากๆ แล้วก็เละมากๆแน่นอนค่ะเนื้อเรื่องเข้มข้นเมามัน
Key message ของทิชาคือต้องการสื่อสารอะไรกับคนดู
ก็จริงๆเราอยากจะพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมแหละครับมันเป็นปัญหาสังคมที่มีอยู่ทั่วทุกที่ในโลกเนาะแม้แต่ในประเทศไทยเราเองก็มีจริงๆเราอยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ออกไปแหละครับมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะคุยกันเป็นเรื่องปกติถึงเรื่องความเท่าเทียมกันนั่นคือ intention ของเรา
จากตัวอย่างเมื่อกี้ช็อตที่พี่เกดใช้รองเท้า
ค่ะ
เหยียบหน้าใบเฟิร์น
ค่ะ
ฉากนี้พอรู้ว่าต้องมีซีนนี้อัพพี่เกดตอนรู้สึกยังไงบ้างครับโอ้โห
พร้อมเลยค่ะ บอกน้องนอนเลยค่ะป่าเหรอ
ไม่จริงเลยแม่
ไม่จริงเลยไม่จริงเลย
take care มากแม่ take care ตลอด
อ่าเป็นห่วงแล้วก็ถามพี่ถามพี่ว่าบอกว่าแน่ใจเหรอเกดแบบไม่กล้าแล้วแบบกลัวน้องจะเจ็บ
ค่ะ
โอ้ยแม่ช่วยทุกอย่างเลย
แล้วแบบ โอ้โห พยายาม safe สุดๆเลยค่ะ
แล้วคือพี่เกดคือไม่ได้เท้าหนึ่งไม่ได้เป็นเท้าเปล่านะ ต้องยืนส้นสูงสองเท้า
อ่า
แล้วก็ยังพยายามประคองให้ทุกอย่างน้ำหนักน้อยที่สุดบนหน้าเฟิร์นนะคะสุดยอด
น้องเฟิร์นก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่เต็มที่เลยบอกพี่ไม่กล้าไม่เอาไม่เอา
ได้เลย เออแม่
เออ
ค่ะ
ช่วยแม่ save ตลอดค่ะ
เรื่องนี้อ่ะใบเฟิร์นก็มาในแนวถนัดอยู่แล้วเนาะที่แบบว่าแค้นตู้จากเหมือนแบบ
จริงๆชอบ romantic comedy ค่ะแต่เขาไม่ให้เล่น
เออ ใช่ไหม
หนูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
อืมอืมพี่เกดเหรอคะ
กลัวไม่เหนื่อยไง
เป็นไงคะได้มาปะทะอ่าแค่
ค่ะ ค่ะ
teaser ก็ฟาดฟันกับใบเฟิร์นเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ก็กลับมาครั้งนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นผู้หญิงที่เอ่อค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วก็ก็อย่างอย่างที่บอกอะค่ะก็คือว่ามองคนที่รู้สึกว่าที่ที่ฉันไม่ไม่ได้เท่ากับเราอะรู้สึกว่ามองเขาแล้วก็เหยียดเขารู้สึกว่าเขาแบบว่าคนเหล่านี้เป็นไม่มีตัวตนไม่ว่าจะเป็นคนจากไหนสัญชาติอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขาใช่ซึ่งคิดว่าตัวเองไม่ผิดด้วยคือโตมากับความคิดแบบนี้มาค่ะ
พีทล่ะในฐานะที่คนกลางอยู่ท่ามกลางความฟาดฟันของสองคนนี้เป็นยังไงนอกจอก่อน
อันนี้ผมรอดูของจริงเหมือนกันนะฮะว่าจะออกมาเป็นยัง่ไงเพราะว่าขนาด
นี
teaser ก็ยังเต็มที่กันมากๆ
อยากให้อ่ะใบเฟิร์นฝากถึงนิดนึงว่าโปรเจกต์นี้มันพิเศษยังไงแล้วแบบเรื่องของเรามันจะสะท้อน
คืออย่างแรกเลยนะคะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเชื่อมั่นมากๆในพี่กู่ผู้กำกับของเฟิร์นแล้วก็มีพี่เจี๊ยบที่เขียนบทกันมา ทุกคนก็มาเล่าเรื่องนี้ตอนมาชวนเล่นก็ชวนด้วยด้วย passion ถึงกันแบบว่าเราสามารถสื่อสารหรือเรียกร้องให้คนเห็นความไม่เท่าเทียมกันความเหลื่อมล้ำต่างๆของของพี่น้องในหลายๆทั่วทุกมุมโลกที่โดนทำร้ายเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าซีรีส์ของเราเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมมองนึงให้คนได้เห็นอย่างชัดเจนขึ้น แล้วก็หวังว่าจะสะท้อนอะไรหลายๆอย่างกับผู้คนแน่นอน
ถามได้ครับ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เกดขอ เดี๋ยวขอพี่เกดนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องมาตื้อ
แรงมากใบเฟิร์น ใบเฟิร์นแรงมาก ขอพี่ปุ้ยเอาพี่ปุ้ยไลฟ์เหรอ
ไม่ไหล
อ่ะขอพี่ปุ้ยได้ไหมไม่ไรเอานอนเอานอนนอนเตียงมาตั้งอ่ะ